วันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะแนะนำให้รู้จักนะคะเอเจนต์นะคะหรือที่ปรึกษานะคะตัวแทนที่ปรึกษานะคะของทางบริษัท RE/MAX GreenWay นะคะวันนี้จะแนะนำนะคะคุณพรพันธ์นะคะแท่งทองหรือคุณแอร์นะคะอยากจะให้คุณแอร์เนี่ยมาแชร์ให้เราฟังว่าก่อนหน้านี้นะคะคุณแอร์ได้ทำอะไรมาก่อนนะคะแล้วทำไมถึงตัดสินใจนะคะเข้ามาเป็นเอเจนต์นะคะในระบบสังกัดของ RE/MAX GreenWay ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ แอร์นะคะ พรพรรณแท่งทองค่ะ เป็นตัวแทนที่ปรึกษาด้านการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์กับ RE/MAX GreenWay นะคะ อยู่สำนักงานสุขุมวิท 117 ค่ะ หรือตรง BTS ปู่เจ้านะคะ เริ่มแรกเท้าความก่อนเลยก็คือ แอร์เริ่มต้นจากการเป็นพนักงานออฟฟิศที่ RE/MAX Thailand มาก่อนนะคะ ก็คือ RE/MAX สำนักงานใหญ่ ทีนี้ด้วยความที่สำนักงานใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ support สำนักงาน RE/MAX Broker หรือว่าพี่ๆ agent นะคะ ดังนั้นเวลาที่มีการจัดงานประชุมหรือว่า training เนี่ย แอร์ก็จะได้เห็นการรวมตัวของพี่ๆ Broker Agent อยู่ตลอด ทีนี้แรงบันดาลใจเนี่ยมันก็เริ่มมาจากวันที่วันนั้นก็นั่งทำงานอยู่ที่ออฟฟิศนะคะ ปกติจะเห็นพี่ๆ agent เนี่ยออกมารับสายโทรศัพท์ให้ข้อมูลทรัพย์การฝากขายกับลูกค้าเป็นปกติชินตาอยู่แล้ว แต่ว่าวันนั้นน่ะสิ่งที่ทัชใจมากๆอะค่ะ ก็คือพี่ท่านหนึ่งอะคุยสายกับลูกค้าอยู่ แล้วคิดว่า เขาน่าจะกำลังปิดดีลหรือว่าปิดการขายอยู่อะค่ะ แต่ว่าทักษะการเจรจาของพี่เขาคือแบบ มืออาชีพมาก แอดดี้เราก็รู้สึกว่าโหเก่งจังเราอยากเก่งแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จำไม่ได้ทั้งหมดหรอกนะคะว่าพี่เขาพูดอะไรไปบ้าง แต่ว่าจำความรู้สึกตอนนั้นได้ดีค่ะว่าประทับใจขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
ก็พี่ท่านนั้นก็คือหัวหน้าทีมในวันนี้ของแอร์เองค่ะ ก็คุณบุษบงค่ะ บุญมีเจริญพันธ์หรือว่าคุณแหม่มนะคะ แล้วก็หลังจากวันนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือติดตามผลงานของพี่เขา แล้วก็สำนักงาน RE/MAX GreenWay มาอยู่เรื่อยๆค่ะ จนวันหนึ่งก็โอเคตัดสินใจเข้ามาร่วมงานเป็นนายหน้าเต็มตัวค่ะ
แล้วทำไมเราเลือกตัดสินใจเข้ามาทำงานในระบบในสังกัดเพราะว่าหลายๆคนจะคิดว่าโอ๊ยอาชีพเนี้ยมันง่ายนะทำเองก็ได้อะไรแบบนี้ทำไมเราถึงตัดสินใจว่าเอ้ยเราเข้ามาอยู่ในระบบในสังกัดของ
ค่ะ
RE/MAX GreenWay ดีกว่า
ค่ะ เพราะว่า ด้วยความที่เห็นระบบการ support agent นะคะ ก็จะ มีการ training อยู่ตลอดนะคะ อย่างเช่น การที่จะเป็น agent กับ RE/MAX เนี่ย ก็ต้องผ่านคอร์สอบรม 3 วันโดยคุณเดียนะคะ เป็นผู้ทำการ training นะคะ หลักสูตรนั้นก็จะเป็นหลักสูตรนายหน้ามาตรฐานสากล ซึ่งแอร์ก็จอยมาแล้ว แล้วก็จะมีหลายๆคอร์สหลายๆคอร์สเลยค่ะ อย่างเช่น คอร์สกฎหมายนายหน้านะคะ คอร์สพัฒนาบุคลิกภาพ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือช่วยทำให้เรามั่นใจว่าเราสามารถทำงานนี้ได้อย่างเป็นมืออาชีพอะค่ะ แล้วก็มีพี่เลี้ยงมี coaching ด้วยค่ะ